สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมผมจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดของ TikTok นะครับผมว่าทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะผมเพื่อนๆ search ที่ Google กันได้เลยนะผมว่า เค เอ็ม Social นะผม หรือว่าเพื่อนๆจะคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะผมเราจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะผมเพื่อนๆกดสมัครใช้งานกันได้เลยนะ ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google สีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะผมเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนตรงนี้นะ ก็เลือกอ่ามันจะมีไอคอนหลากหลายไอคอนให้เพื่อนเลือกเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เพื่อนๆมาเลือกในส่วนของ TikTok ตัวนี้นะผมคลิกเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมานะผมจะเห็นหมวดหมู่นะผมคลิกเข้ามาแล้วผมจะมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวไม่ว่าเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับผมเลื่อนลงมาจนเกือบล่างสุดเลยนะครับผมพอเพื่อนๆก็จะเห็นเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจได้เลยนะผมตั้งแต่ สิบห้า นาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียวนะผมอยากให้คนดูกี่นาทีก็เลือกไปนะครับอันลิงก์นะผมไป copy ลิงก์ stream ของเพื่อนๆได้เลยนะ stream นี้นะผมคัดลอกนะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับ ใส่จำนวนนะผมที่เพื่อนๆต้องการอยากจะเพิ่มได้เลยนะผม ใส่ไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะผม พอขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดู live stream ของเรากำลังเพิ่มกำลังเพิ่มขึ้นมานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอนะผมผมก็ขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกัน ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกประวัติต่างๆที่เราสั่งซื้อไปนะผมในซ้ายบนตรงนี้นะผมก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับผมด้านตรงล่างตรงนี้นะผมจะเป็นสถานะนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผม ก็จะมีสามช่องทางให้เพื่อนเลือกเติมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆดูนะครับใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมกดเติมเงินได้เลยนะ พอขึ้นที่ คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผม ก็กรอกข้อมูลในเว็บไซต์เลยก็ได้นะผมหรือว่าจะ add ไลน์ไปนะผมขวาบนก็ add ไลน์ได้นะผมก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับก็ add ไลน์ได้เลย แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อยอดการเติมเลยทีเดียวนะครับซีรีส์หนังจีนนะผม หากใช้จ่ายในเว็บไซต์ผมครบห้าร้อยบาทนะเราสามารถปลดล็อกดูซีรีส์ได้ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ยอดคนดูไลฟ์สดของเราน่าจะเพิ่มแล้วนะครับ อ่ะยังไม่เพิ่มนะผมตอนนี้ยังหนึ่งคนนะผมเดี๋ยวผมจะรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่คนดูไลฟ์สดเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ผมอ่ารอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดผู้ชมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมเว็บไซต์ที่จะสามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดคนดูไลฟ์สตรีมสดที่ผมพาเพื่อนๆทำเมื่อกี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะครับ อย่างที่ทาทำเมื่อกี้ครับนอกจาก TikTok นะผมก็มี Facebook Instagram YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ